สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิปแรนดอมนี้มาในหัวข้อ เนื้อคู่ของคุณตอนนี้อยู่แห่งหนใด ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกอันด้วยเถอะค่ะ มาดูพลังงานของคุณกันนะคะ เจ็ดดาบ Queen of Cups The Sun Queen of Swords ห้าถ้วย ห้าไม้เท้า หกเหรียญ Knight of Swords King of Swords Page of Cups Chariot ใต้ไพ่เป็น Chariot พลังงานตัวตนของคุณอันมองเห็นธาตุดิน มังกรพฤษภกัน คุณเป็นคนที่มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง บางท่านทำงานในสายงานที่มีความมั่นคงอยู่แล้ว ชีวิตของคุณมีความโดดเด่น มีความสมบูรณ์พูนสุข มีความเพียบพร้อมในตัวเอง คุณเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน อ่อนโยน และมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวเอง คุณเป็นคนที่ปกป้องหัวใจตัวเอง เป็นคนที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง เป็นคนที่ ให้ความสนใจในเรื่องของชีวิตของคุณ ที่ผ่านมาคุณทำงานอย่างหนัก คุณทำงานในเรื่องของความรัก คุณพยายามปกป้องความรักของคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คุณมีการต่อสู้ในความสัมพันธ์เพื่อที่คุณจะรักษาคนคนหนึ่งเอาไว้ แล้วคุณก็ให้ความรัก ความปรารถนาดี ความทนุถนอม ความหวังดีกับคนที่ทำงานเก่ง คนที่ดูวันๆเขาคิดถึงแต่เรื่องงาน เป็นคนที่ชอบทำงาน คุณไปรักไปชอบคนที่ชอบทำงาน อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานของตำรวจทหาร หมอแพทย์พยาบาล คนที่จะต้องทำงานตลอดเวลาหรือทำงานมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน มีการย้ายตำแหน่งย้ายหน้าที่ มีการเดินทางในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่ไม่ค่อยจะหยุดนิ่งในเรื่องของงาน และเป็นพลังงานที่ชอบความก้าวหน้า ชอบเดินทาง เป็นคนที่มีลูกน้องใต้บังคับบัญชา เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความเก่งในเรื่องของงาน ซึ่งอันมองว่าคุณได้ออกมาจากความรัก ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายลงทุนลงแรงในความรักอย่างเดียว เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากเท่าที่ควร เพราะเวลาส่วนใหญ่ของคนคนนี้นำไปให้ในเรื่องของการงาน นำไปลุยไปบุกไปบู๊ไปลุยในเรื่องของงาน จะเหลือเวลาให้คุณก็เพียงเล็กน้อย ทำให้คุณรู้สึก ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทั้งที่คุณมีความรักความห่วงใยให้กับคนคนนี้มากมาย แต่คุณกลับไม่ค่อยได้รับความรักอย่างเต็มที่ คุณจึงรู้สึกว่า คุณถามตัวเองว่าคุณควรจะไปต่อในความรักนี้หรือคุณควรจะจบความสัมพันธ์แล้วไม่ไปต่อ แล้วจะ move on ไปเพื่ออนาคตของคุณ เพื่อที่คุณจะได้เจอ The Emperor คนนี้ คนที่เขาน่าจะมีความชัดเจนให้คุณ คนที่เป็นคน คนที่เขาอยู่ในชีวิตของคุณมาเนิ่นนาน เป็นคนเก่าๆ เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้ว คุณกำลังชั่งน้ำหนักว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน อยากรู้ว่าเนื้อคู่ของคุณตอนนี้อยู่แห่งหนใดกัน ดูพลังงานของเนื้อคู่ของคุณกัน ในตอนนี้ตอนที่เราถามถึงเขาอยู่ที่ไหน King of Pentacles อืม ไพ่เจ็ดเหรียญใบเดิมออกมานะคะ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่ The Lover ไพ่สามดาบ ไพ่ The Sun ไพ่ The Hermit ไพ่ The World ขอดูพลังงานอีกสองใบ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ Page of Wands ใต้ไพ่ใต้ใต้ไพ่ใต้ไพ่เป็น Justice คุณอันคิดว่าคุณมีแนวโน้มที่จะจบ คุณอาจจะอยู่ในราศีธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือเขาอาจจะอยู่ในราศีธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันอาทิตย์มีพลังงานของเลขหนึ่ง มีพลังงานของเลขเก้าและเลขห้า คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ที่เขาให้ค่าให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของงาน กับคนที่เขาทำแต่งาน งานแล้วก็งานชีวิต ทุ่มเทให้กับงานมากมาย มีการงานเป็นคนรัก เสมือนว่ามีเรื่องของงานเป็นคนรัก เรื่องของงานเป็นความรัก คุณจะเจ็บปวดที่สุดในการตัดสินใจ เพราะคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ของงาน แต่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าขาดไปจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ กับคนที่คุณจะออกมาจากพลังงานเก่าๆ ก็คือคนที่เขา ทุ่มเทในการหาเงินหารายได้สร้างเม็ดเงินจากการทำงาน คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่า รู้สึกเหมือนคุณไม่มีคุณค่า ไม่มีความสำคัญ ไม่ได้อยู่ในสายตาของคนคนนี้เลย ทำไมการที่มีเขาอยู่ในชีวิต คุณกลับรู้สึกเหว่ว้า อ้างว้าง รู้สึกขาดแคลน รู้สึกว่าใจมันไม่เต็ม ไม่ฟู รู้สึกถึงความห่อเหี่ยวในความรัก เจ็บปวด เป็นความรู้สึกโดดเดี่ยว เดียวดาย แล้วคุณเมื่อเดินออกมา ทันทีที่คุณตัดสินใจเดินออกมา คุณจะมีพลังงานใหม่ๆ มี energy ใหม่ๆ มีความรักเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งน่าจะเป็นคนในราศีกันย์ ลัคนากันย์ ดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่ที่ราศีกันย์ เป็นคนเกิดเดือนกันยายนก็เป็นได้ จะมีพลังงานของคนที่เป็นผู้รู้ เป็นนักปราชญ์ เป็นผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว บางครั้งอาจผ่านการมีชีวิตคู่ ได้เข้ามาสู่คุณ โลกจักรวาล จะนำคุณ นำพลังงานนี้มาสู่ชีวิตของคุณ ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะมีหัวทางด้านธุรกิจ อาจจะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ก็เป็นได้ เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ มาเริ่มต้น เริ่มต้นให้คุณค่า ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ลบล้างพลังงานเก่าๆ ความท้อ ความทุกข์ใจ ความเหนื่อยใจ ความรู้สึกว่าไม่มีค่า ไม่มีค่า ไม่มีตัวตน จะกลายเป็นคุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่นใจ เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ เขามีความละเอียด ความรอบคอบ มีความเก่ง ความฉลาด มีความอ่อนโยนลึกซึ้ง ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เขาจะมีพลังงานของการเป็นผู้ให้ การดูแล การเอาใจใส่ การปกป้อง คุ้มครอง พลังงานของการเทคแคร์ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากความรักครั้งนี้ ซึ่งเป็นพลังงานที่จะเข้ามาหาคุณใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วณเวลานี้ คนที่กำลังจะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณ ตอนนี้เขาอยู่ที่แห่งหนใดกันคะ ขอดูพลังงานเขาหน่อยว่าเขาอยู่ที่ไหนกันในตอนนี้ Queen of Cups เขากำลังเตรียมพร้อม เตรียมใจ เก็บความรักไว้ ให้คุณอยู่นะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ สี่เหรียญ ไพ่แปดถ้วย The High Priestess ไพ่ใบเดิมค่ะ ไพ่ The World Two of Cups Two of Cups มาในตำแหน่งเดียวกันกับแปดถ้วย เป็นสิบถ้วยนะคะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เป็นความรักที่สมบูรณ์เต็มสิบระดับสิบ ไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญ สี่เหรียญเป็นแปดเหรียญ King of Cups The Star ใต้ไพ่เป็น X of Swords ตอนนี้เขากำลังอยู่ในที่ของเขา คนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณกำลังอยู่ในที่ของเขา กำลังคิดชั่งใจ รวบรวมความคิดประมวลผลความคิดไตร่ตรองตกตะกอน แล้วว่าเขาจะนำความรักที่เขามีอยู่ นำมามอบให้คุณ จากเดิมที่เขามองว่าคุณจะใช่คู่ของเขาหรือเปล่า ตอนนี้เขารวบรวมความคิดทั้งหมด แล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการงานการเงิน เพื่อที่จะนำความชัดเจนทั้งเรื่องความรักมามอบให้กับคุณ เขาคิดมานานแล้วไตร่ตรองด้วยสติสัมปชัญญะ ด้วยความคิดที่ลึกซึ้ง เขาแน่ใจแล้ววันนี้ ว่าเขาจะต้องมีการ take action บางอย่างแล้ว จะต้องเปลี่ยนความคลุมเครือทั้งหมดนี้ ให้เป็นความชัดเจนเสียที เขาอาจจะเป็นคนในราศีกุม ธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือคุณอาจจะเป็นธาตุลมราศีมิถุนตุลกุม พลังงานอาจจะสลับกัน เขารับรู้ได้ว่าคุณตั้งดาบให้เขา คุณตั้งเงื่อนไข ให้เขาว่าถ้าเขาดูแลคุณไม่ได้ ถ้าเขาห่วงทำแต่งาน ถ้าเขายังไม่ให้ความสำคัญความชัดเจนกับคุณ คุณจะจบ คุณจะจบความรักความสัมพันธ์นี้ คุณจะขอเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง ทางที่คุณจะมีความสุข คุณจะไปจากเขา คุณจะ move on ไปจากเขา ดังนั้นเขาจึงต้องคิดอย่างหนัก ใช้เวลาคิดใคร่ครวญ บางคนอาจจะอยู่เงียบๆในที่ของตัวเอง อยู่ใน safe zone อยู่ใน safe zone ของตัวเอง แล้วเขาก็คิดได้ ตกผลึกตกตะกอนได้ว่าเขาจะต้องนำความรักที่เขามีมาให้คุณ และเขาไม่อาจจะมองหาใครได้เลยที่จะมาแทนที่ของคุณ เพราะเขารักคุณ อันที่จริงแล้วเขารักคุณ แต่เขาละเลยนิ่งเฉย ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจคุณ ไม่ได้ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ เท่าที่คนคนหนึ่งควรจะทำในฐานะของการเป็นแฟน การเป็น soulmate การเป็น twin flame ซึ่งต่อจากนี้ไป เขาจะกลับมาให้ค่าให้ความสำคัญกับคุณ ขอเพียงคุณยังอยู่ตรงนี้ อยู่กับเขา อยู่เป็นแรงกายแรงใจให้เขา อย่า move on จากเขาไป เขารู้แล้วว่าตัวเองผิด ณ เวลานี้ เนื้อคู่ของคุณตอนนี้อยู่แห่งหนไหน ก็คือคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ คนที่เขาไม่ได้ให้เวลาให้ความชัดเจนกับคุณมากพอที่คุณจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์ในความรัก แต่ตอนนี้เขาตกตะกอนได้แล้ว ว่าเขาไม่อาจจะปล่อยคุณออกไปจากชีวิตเขาได้ เขาไม่อาจจะสูญเสียคนที่มีค่าที่ดีที่สุด คนที่อยู่ตรงนี้อยู่เพื่อรอเขา อยู่เพื่อรักเขามาตลอด เคียงบ่าเคียงไหล่เขามาตลอด เขารู้แล้วว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน เขาจะขอโอกาสคุณ เร็วๆนี้อาจจะมีการสารภาพผิด อาจจะมีการคอมมิตเมนต์กับคุณได้มากยิ่งขึ้น อาจจะมีการแบ่งเวลาจัดสรรปันเวลาให้คุณมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ